ก็เรียนท่านประธานดรวรชัยวิจารณ์นะครับ แล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ผู้นำเสื้อสูททุกท่านนะครับ ที่อยู่ในห้องนี้ แล้วก็ผู้ที่กำลังจะเดินทางเข้าสู่บ้านแห่งความสำเร็จที่ชื่อว่า World Star อีกหลายแสนชีวิตที่จะเกิดขึ้นด้วยฝีมือของพวกเรานั่นเองนะครับ ก็ในโอกาสขึ้นปีใหม่ ปีนี้ซึ่งเป็นปีทองของพวกเราจริงๆเนี่ย ผมก็ขอคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับ ที่ทุกๆท่านนะครับ เคารพและนับถือไม่ว่าจะศาสนาใดก็ตามนะครับ จงบันดาลให้ท่านพบแต่ความสำเร็จนะครับ ถ้ากอดใครไม่ได้ให้กอดตัวเองไว้ก่อน ถ้ามั่นใจคนอื่นไม่ได้ ให้มั่นใจในตัวเองไว้ก่อน ถ้าเชื่อคนอื่นไม่ได้ ให้เชื่อใจตัวเองไว้ก่อน วันนี้นะครับ ที่ Worldstarthailand องค์ประกอบครบหมดทุกอย่างแล้วครับ ขาดอย่างเดียว ตอนนี้ที่ขาด อย่าขาดเราเท่านั้นเองนะครับ ผู้นำเสื้อสูทของ Worldstarthailand เนี่ยจะเป็นเป้าหมายที่สุดยอดที่สุดในชีวิตของเราแล้วนะครับ เพราะวันนี้เนี่ยอะไรก็ตามเนี่ยมันเขาเรียกว่า love is bread นะครับ ความรักมันต้องมีขนมปังจริงๆ แล้วกิจกรรมหนึ่งหรือเสื้อสูทเกียรติยศตัวหนึ่งที่การันตีว่าคุณมีรายได้แน่นอน นั่นก็คือสูทสีขาว
ครับตอนนี้กำลังประชุมอยู่ครับผม
ซึ่งเป็นเป้าหมายของทุกคนในตอนปลายปีนี้นะครับ
ครับ เดี๋ยวไปโทรกลับครับครับ
ซึ่งทุกคนพยายามที่จะตั้งเป้าสู่ความสำเร็จ ผมเองก็เป็นหนึ่งในคนที่ต้องการและต้องการประสบความสำเร็จตรงจุดนี้เหมือนกันนะครับ ผมเชื่อว่าเป้าหมายนี้เกิดขึ้นกับทุกๆคนแน่นอน องค์ประกอบทุกๆท่านนะครับ ที่เกริ่นนำมาทั้งหมดเนี่ยบอกมาหมดเรียบร้อยหมดแล้ว แต่อย่างที่ผมบอกครับ อย่าให้ขาดไปอีกหนึ่งข้อนะครับ ก็คือตัวเรานะครับ องค์ประกอบทุกข้อดีหมด ถ้าไม่มีเรา ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตคุณเลยนะครับ กับ World Star เราวันนี้เนี่ยเราเราเจอทุกอย่างที่ดีที่สุดแล้ว และขณะเดียวกันเราก็ยังเจอร่างกายที่ดีที่สุดในวันนี้แล้วนะครับ เราเจอหัวใจที่ดีที่สุดในวันนี้แล้วเนี่ย อย่าให้ใครมาขโมยความฝันของคุณไป จงมีชีวิตที่สุขสงบ ทรงพลัง มีสตังค์มั่งคั่งเหลือเฟือกับ Worldstarthailand ครับ ผมวุฒิชัยสวยสวัสดิ์สวัสดีครับ